โดยปกตินะครับเราเซฟไฟล์นี้นะครับ กด Ctrl ค้างแล้วกด S นะครับ ไฟล์นี้ก็จะถูกเซฟในไดรฟ์ที่เพื่อนๆเก็บไฟล์นี้ไว้ แล้วก็จะมีไฟล์ backing track นะครับ ก็คือผมเปิดโฟลเดอร์ไว้นะครับ ก็คือไฟล์นี้ก็คือ ee 1010นะครับ จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีไฟล์ backing track ก็คือที่เวลาที่เราเซฟนะครับ และเมื่อผมทำการลบไฟล์ backing track ตัวนี้นะครับ backup นะครับ คลิกไฮไลท์แล้วคลิกเลือก delete นะครับ ผมลองเซฟอีกทีนะครับ กด Ctrl S นะครับ แล้วไปดูโฟลเดอร์ที่เก็บไฟล์ CAD นั้นๆนะครับ ก็จะไม่มีไฟล์ backup นะครับ ลองกด Ctrl และ S อีกทีนะครับ ไปโฟลเดอร์ที่เก็บไฟล์ CAD นั้นๆ ก็จะไม่มีไฟล์ backup เกิดขึ้นมานะครับ ตัวนี้นะครับ ผมทำได้อย่างไรไปดูกันครับ ให้เพื่อนพิมพ์คำสั่ง isave จะมีคำสั่งแนะนำขึ้นข้างๆ crosshair บริเวณตรงนี้นะครับ เราเลือก ISAVEBAK ที่บรรทัด command ขึ้นว่า ISAVEBAK enter new value for ISAVEBAK วงเล็บ 0 ก็คือเวลาเซฟเนี่ยจะไม่มีโฟลเดอร์นั้นๆอยู่นะครับ ให้เราถ้าเพื่อนเป็น 1 ก็ให้พิมพ์ 0 อีกทีนะครับ แล้วกด enter ครั้งหนึ่งทีนี้นะครับเพื่อนๆก็ลองเซฟไฟล์ตัวนี้นะครับ ก็คือไฟล์ตัวนี้จะอยู่ไดรฟ์ D นะครับ ก็คือดูได้โดยกด Ctrl Shift S ก็จะอยู่ในไดรฟ์ D เครื่องผมนะครับ เครื่องเพื่อนๆก็จะอยู่ในไดรฟ์ที่เพื่อนๆเก็บไฟล์นะครับ แล้วเราทำการเซฟอีกทีนะครับ Ctrl S แล้วไปดูโฟลเดอร์ที่เก็บก็คือไดรฟ์ D นะครับ ไฟล์นี้ชื่อ ee10 วงเล็บ fpt ก็จะไม่มีไฟล์ backup ขึ้นมานะครับ และเมื่อเราไปไฟล์ CAD อื่นๆ เวลาเซฟก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็คือกด Ctrl S นะครับ ไฟล์นี้ก็จะอยู่ในไดรฟ์ D เช่นกันนะครับ เป็นแบบ Combine Wall นะครับ ก็ไปที่ไดรฟ์ D ที่เปิด Combine Wall ก็จะไม่มีไฟล์ Backup นะครับ อันนี้เป็นไฟล์ DWL นะครับ ลองกด Ctrl S อีกครั้งนะครับ ไปที่โฟลเดอร์นะครับไดรฟ์ D ก็จะไม่มีไฟล์ Backup ขึ้น วิธีแก้ให้กลับมาเหมือนเดิมก็คือ isave พิมพ์นะครับ แล้วเลือก ISAVEBAK ครับ ที่ข้างๆ crosshair แล้วพิมพ์ 1 นะครับ เพื่อที่ใช้มี ทีนี้เพื่อนๆกด Ctrl S เพื่อทำการเซฟนะครับ แล้วไปดูโฟลเดอร์ที่เก็บนะครับ แบบ Combine นะครับ ชื่อแบบนี้ก็คือ Combine Wall 5A นะครับ ไปที่ไดรฟ์ที่เก็บไฟล์นะครับ ก็คือแบบนี้เป็นไฟล์ CAD นะครับ ก็จะมีไฟล์ Backup นะครับ ก็คือ Combine Wall 5A กลับมาเหมือนเดิมนะครับ เราไปตัวอื่นนะครับ ตัวเมื่อสักครู่นะครับ กด Ctrl S นะครับ มันก็จะเป็นทั้งหมดในไฟล์ CAD ที่เพื่อนๆเปิดนะครับ ไป EE 1010นะครับ ก็อยู่ตรงนี้ครับ ก็จะมีไฟล์ Backup ขึ้นมาสำรองขึ้นมานะครับสำหรับคำสั่ง ISAVEBAK ครับเพื่อนๆ